คุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังทำให้สถานการณ์ของกลุ่มคนไร้บ้านซึ่งไม่ค่อยดีอยู่แล้วแย่ลงไปอีกนะคะจริงๆทุกวันนี้คนไร้บ้านประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีงานทำแต่ก็ไม่ใช่งานที่มีรายได้ที่ดีมากนักนะคะขณะที่จำนวนหนึ่งไม่มีงานทำด้วยข้อจำกัดเรื่องอายุเรื่องวัยและเรื่องทักษะ แต่คนไร้บ้านจำนวนมากไม่ยอมแพ้ค่ะจำนวนหนึ่งกลายไปเป็นคนทำความสะอาดในพื้นที่สาธารณะ ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
นี่เป็นงานแรกๆที่คนไร้บ้านวัย หกสิบสี่ ปีคนนี้ ที่ใช้ชีวิตในที่สาธารณะมา สี่ ปี มีโอกาสได้กลับมาทำงานอีกครั้ง ได้รับค่าแรงเป็นจำนวนเงิน เพราะที่ผ่านมาตลอด ห้า เดือน ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เขาแทบไม่มีงานจ้าง ไม่มีเงิน ต้องอาศัยข้าวแจกฟรี เพราะร่างกายโรยราไปตามอายุ ทำให้ถูกปฏิเสธงานบ่อยครั้ง
เขามาแจกข้าวแจกเงินด้วยเราก็ได้เราก็เจ็บ แปลว่าใช้แบบประหยัดอะ ตอนนี้ไม่มี ตอนนี้หางานอยู่ ยากครับเพราะเรามีเพราะเรามีอายุ ไม่ไม่ใช่คนหนุ่ม ถ้าเป็นหนุ่มๆอะไรหาง่ายแต่ตอนนี้เราอายุมากเขาไม่ค่อยอยากรับเราเท่าไหร่
เช็ดขัดถู เป็นทักษะที่ไม่ยากสำหรับคนไร้บ้านวัย หกสิบสาม ปีคนนี้ เดิมทีเขามีอาชีพช่างไฟฟ้า แต่เมื่อมีโควิด สิบเก้า ทำให้ถูกเลิกจ้าง ไม่มีงานทำ ไม่มีเงิน ไม่มีค่าเช่าห้อง ทำให้ต้องออกมาใช้ชีวิตในที่สาธารณะได้ประมาณ สาม เดือน เขาต้องปรับตัวเพื่อใช้ชีวิตให้อยู่รอด บางวันมีงานจ้าง ได้ค่าแรงมาซื้อข้าวกินต่อชีวิต บางวันไม่มีงาน ต้องรอรับอาหารแจกฟรี
ก็ออกไปจากงานแล้วก็ไม่รับกลับไปไง ก็แล้วอีกอย่างผมยังไม่ได้ไปแจ้งไอ้นี่เลยไอ้ใบรับเงินคนผู้สูงอายุอ่ะ ไม่มีค่ารถไป ก็บ้านที่อยู่ก็อาศัยเขาอยู่อยู่ต่างจังหวัด ก็ทั่วไปครับผม ค่ำไหนก็นอนนั่น
งานทำความสะอาดในพื้นที่สาธารณะครั้งนี้ เป็นการจ้างงานที่สอดคล้องกับบริบทของคนไร้บ้าน เพราะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงวัย มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ งานทำความสะอาดใช้ทักษะไม่มาก ไม่ต้องฝึกอบรมเพิ่มเติม เหมาะสมกับช่วงวัย นี่เป็นโครงการหนึ่งของมูลนิธิกระจกเงา ที่พยายามผลักดันให้คนไร้บ้านได้มีงานทำ
สังคมสามารถที่จะ หาพื้นที่นะครับหรือว่าถ้าเขามีพื้นที่ถ้าสังคมเนี่ยถ้าคนคนนั้นน่ะในสังคมมีพื้นที่ ในการที่จะบอกว่าเอ้ยมาทำความสะอาดในพื้นที่ฉันเองอย่างเช่นอ่ะ เขามีตลาดใช่ไหมครับเขามีออฟฟิศอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะ บอกบอกได้ กับทางเนี่ยกับทางกลุ่มจ้างวานค้าได้ว่าเฮ้ยฉันอยากให้ให้คุณมาทำงานนะครับหรือว่าแม้แต่ว่า คนในสังคมมองเห็นว่าพื้นที่สาธารณะตรงไหนเนี่ยมันเป็นจุดบอดนะครับที่อยากให้ มันสะอาดเนี่ยนะครับก็สามารถสื่อสารบอกกับทางกลุ่มจ้างวานค้าได้นะครับ
ขณะนี้ยังไม่พบตัวเลขคนไร้บ้านหน้าใหม่ที่ชัดเจน มีแต่การคาดการณ์ว่าหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะมีคนไร้บ้านหน้าใหม่เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ สามสิบ จากสถิติเดิมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนหนึ่งมาจากการถูกเลิกจ้างงาน จำใจต้องออกมาเป็นคนไร้บ้านหน้าใหม่ การจ้างงานจึงเป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยคนไร้บ้านให้มีงานทำ
แม้แต่สวัสดิการที่รัฐแจกจ่ายให้นะครับ หกร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทแปดร้อยบาทแน่นอนมันไม่พอสำหรับ เขาจะ ดูแลตัวเองได้นะครับเพราะว่าหกร้อยบาทแปดร้อยบาทเนี่ยแน่นอนว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยมันแทบเอาไปเช่าบ้านเช่าห้องแทบไม่ได้แล้วใช่ไหมครับไม่ต้องพูดถึง เรื่องกินเลยนะครับถ้าเช่าห้องเช่าบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้กินแล้วอะไรแบบนี้ดังนั้นนะผมคิดว่าเขาก็ยังมีความต้องการที่จะได้งานนะครับเพื่อที่จะได้รายได้เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงดูตัวเองนะครับ ในเมื่อที่ในเมื่อสวัสดิการของรัฐยังยังยังไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรงพอที่จะ support ให้เขา อยู่ได้นะครับในในยามที่เขาเป็นผู้สูงอายุครับ
วิกฤตโควิด สิบเก้า ไม่ใช่แค่สิทธิพื้นฐานด้านสาธารณสุขในโรคระบาดเท่านั้น เพราะแม้ในช่วงเวลาปกติ กลุ่มคนไร้บ้านก็ยังเป็นผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานในหลายๆเรื่อง เช่นสถานะบุคคล การเข้าถึงสิทธิและบริการด้านต่างๆ แต่การช่วยเหลือจากคนในสังคมก็ช่วยสนับสนุนให้พวกเขามีงานทำ วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน